เม็ดนี่มันขาวขาวเม็ดขาวขาวจะก้อนหัน
อ๋อ ครับ
เออบัดนี้เนี่ยผมหันมาใส่เขา สายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
สายพันธุ์หนึ่งผม ผมดำนาหัน
อืม
ดำใส่กีบเดียว
แปลงนี่บ่ครับ
ครับเบิดเบิดทงนี่
โอ
หนึ่ง
้
จะบ่เกินสาม
ครับ
ถ้าว่าตัวตัวไหนอันกล้ามันอันกล้ามันได้น้อยนะ
ครับ
บัดนี้ ใส่สองใส่สาม
อืม
ขั้นกีบมันสมบูรณ์ใส่กีบเดียว
ครับ
นาแปลงนี่เก้าไร่นี่
อืม
ดำนานี่เบิดเก้าบ่ถึงห้าร้อยมัด
ครับบ่ถึงห้าร้อยมัด
ครับแต่ว่าปีนี้ผมว่าได้ขึ้นว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เบิ่งลักษณะของเขาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
มีเม็ดลายเม็ดด่างบ่ครับเบิ่งลึกๆเข้าไปแล้วมันเม็ดเฮาเป็นจั่งใดสีเสมอบ่
ผมว่าสมบูรณ์นี่
เม็ดลีบมีบ่
บ่บ่มีครับ
บ่มีเลยเนาะครับเนาะ
ครับบ่มี
ครับปีนี้ได้ใช้วัสดุปรับปรุงดินยอดดอยนี่มาเป็นปีที่เท่าใดแล้วครับ
ปีที่สามครับ
ปีที่สาม
ครับ
ผลผลิตเป็นไงครับเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มครับ
เพิ่มขึ้น
ครับ
ดินกะ
ดินกระนุ่ม
ดินดินกระนุ่ม
ครับ
ครับอืมปีนี้คาดว่า สิได้เข้าหลายปานใดครับปีนี้
ปีนี้บ่
ครับเอาเป็นมัดหรือจะเอาเป็นหมื่นเอาจังได คิดว่าสิได้ประมาณจักเท่าใด
ผมว่าได้คิดว่าประมาณ สามตันกว่า
สามตันกว่า
ครับ
ผ่านๆมาเฮาได้ถึงบ่
บ่บ่ถึง
ถึงผ่านๆมาได้ประมาณ
ประมาณสองตันกว่า
อ๋อปีนี้กาคาดว่าผลผลิตแบบนี้แล้วสิสามตันกว่า
ครับ
ครับเอาเนี่ยพอผู้ร่วมสังเกต
สายสายพันธุ์หยังเขานี่ครับ
สายพันธุ์หนึ่งครับ
สายพันธุ์หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
สายพันธุ์หนึ่ง ออกมาจากนาแก่
อืมครับ
บ้านแต่แพ้นี่อำเภอสิงห์คำบ่เคยมีใส่จะจะคนเลย
เป็นข้าวเหนียวเห็นบอก
ข้าวเหนียวครับ เออข้าวเหนียวแต่เดี๋ยวนี้นี่คนจองจองพันธุ์ไม่ได้เนี่ยประมาณนี่
อืม อ๋อ
เจ็ดสิบกว่าหมื่นเลยดิ
อืม
ขายมือละร้อยส